สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินส้มโอทับทิมสยามด้วยกันจ้า ของแท้จ้าของแท้ ชอบแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นแหละจ้าพ่อหลวงเพิ่นบอกเฮาเนาะ หวานๆบ่ต้องกินกับพริกเกลือเลยพี่น้อง หวานมาก ปีนี้เพิ่งติดลูกเดียวลูกแรกนี่แหละในสวนพี่น้อง สีชมพูสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เขาชอบกินผลไม้แบบใดเขาก็ปลูกแบบนั้นแหละจ้าทุกคน ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลย ในไร่ในสวนเราไม่ต้องซื้อเขากินเนาะ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยจ้าเพื่อนๆหวานหวานพี่น้อง หวานคัก พองเต็มที่เลยจ้ะ สีชมพูอย่างสวยเลย ตอนแรกว่ามันสิบ่ได้ของแท้เนาะ ว่าเขาสิหลอกขายบ่แม่นพี่น้องสรุปแล้วไม่ใช่เนาะ ของแท้อยู่ เราซื้อพันธุ์มาปลูกก็ราคาสูงอยู่ต้นหนึ่งก็ตกไปเท่าไหร่100กว่าบาทหรือ200กว่าบาทไม่แน่ใจจำไม่ได้เนาะหลายปีแล้วพ่อบ้านเป็นคนสั่งมาซื้อมาปลูกเนาะ หวานจ้าหวานชื่นใจเลย หวานไม่รู้จะบรรยายยังไง คืออร่อยมากก็สมราคาของเขาแหละ มาจ้ะทานด้วยกันเนาะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ